ดันตัวนี้ลง
เข่าผิด
เออเข้าเข้าดีนี้เข้าดี
เข่า เข่าเข่า
ทำปกติ ทีนี้ต้องดันไหล่ตัวนี้ลง
อื
ดันหัวไหล่เลยใช่ไหมอาจารย์
ดันหัวไหล่ลงเลย เพราะกล้ามเนื้อมันเกาะตรงนี้แล้วข้อตรงนี้ ดึงหัวไหล่ลงมันก็จะตึงแล้ว
ก็เป็นไงสูงเลย
อื
แล้วมันก็จะอยู่ใต้นี้
ม
อยู่ลึก
อยู่ลึกกว่า นี่ถ้าเขาไม่มีปัญหามันก็เลยไม่อันนี้ไม่มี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 รู้สึกฟีลลิ่งก้อนอะไร
ใช่ตรงใช่
ไม่มีอะไร
เราไม่เจ็บเราก็ไม่เจ็บ
นะ ไม่มีอะไร
เหมือนเมื่อเช้า
อันนี้มันปวด
จานจาน
บางคนบอกตรงนี้
หมดเนี่ย
อย่างเงี้ยเสร็จแล้วกดตรงเส้นเนี้ยเป็นไรไหม
ไม่เจ็บแล้วทำไมตรงนี้มันเจ็บจังเลยอะไรเงี้ย
ปวดข้างไหน
ก็เส้นนี้มันก็เป็นมัดหนึ่ง
แต่เดี๋ยว
เนี่ยเส้นเนี้ย
ที่เรานั่นไง
ก็ก็ไม่เป็นก็ได้ก็กดได้ทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องดูว่ามันมันกดแล้วมันปวดร้าวไปไหมเขามีอาการตรงไหน
อาจารย์เป็นอยู่เนี่ยอาจารย์กดได้ปะล่ะ
เช็คได้หมด เช็คได้หมดก็คือสามารถกดได้หมดไง
เดี๋ยวให้อาจารย์
แต่เพียงแต่ว่ารู้มัดนี้เราก็ดึงให้มันตึง
อืม
ทุกมัดน่ะเราบางทีมันจะเรา
เพราะ เพราะเส้นนี้หนูจะกดประจำไง
ใช่ได้ได้หมดแหละก็เนี่ยมันเป็นเส้นกล้ามเนื้อ
แล้วมันจะขึ้นหัว
เห็นไหมมันก็จะขึ้นหัว
อืม
เนี่ย
ที่เราที่เราเรียนเริ่มแรกไง
อืม
อืม
เอาปะ
ดึงเข้าไปเห็นไหม
พอชักหลายเส้นชักรวมกันแล้ว
ชัก
ชัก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 
ชักเยอะแล้ว
ก็
จะเริ่ม
ชักลืม
สรุปแล้วก็นวดแม่งให้รอบไปเลย
เยอะนะ